Netflix ประเทศไทยเผชิญดราม่าใหญ่ครับ เมื่อคอนเทนต์เดี่ยว SuperSoftPower ของโน้ตอุดมแต้พานิชกลายเป็น Talk of the Town เกิดกระแสตอบโต้ตีกลับจากหลากหลายชนชั้นในสังคมครับ ลามไปสู่การคืนจานคืนกล่อง ทั้งที่ในความจริงแล้วเนี่ย Netflix ดูผ่านระบบออนไลน์นั่นเองครับ เกิดอะไรขึ้นกับคอนเทนต์นี้และอะไรคือชนวนสู่ดราม่าใหญ่ ติดตามใน Prachachat BITE SIZE กับโอมี่พฤทธินันท์ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Prachachat BITE SIZE ครับ ชั่วโมงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับสำหรับเดี่ยว Special Super Soft Power ของโน้ตอุดมแต้พานิชนะครับ ซึ่งเป็น Stand Up Comedy ล่าสุดบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง Netflix และเป็นที่พูดถึงในหลาย ๆ ประเด็นบนโลกออนไลน์ด้วยนะครับ ประเด็นไหนในเดี่ยวครั้งนี้ที่เป็นชนวนสู่ดราม่าใหญ่ ถึงขั้นจะคืนจานคืนกล่องกันเนี่ย วันนี้เราสรุปให้ฟังครับ ประเด็นที่พูดถึงอย่างมากนะครับในเดี่ยว Special Super Soft Power คือเรื่องของความพอเพียงครับ ซึ่งมาจากคลิปไฮไลท์บน Facebook ความยาวประมาณนาทีครึ่งเท่านั้นครับ คือการพูดถึงว่ามีอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยพยายามทำตัวให้ดูพอเพียง เพื่อลงโซเชียลมีเดียของตนเองครับ และโน้ตอุดมเนี่ยก็พูดบนเวทีด้วยนะครับว่าเคยพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแล้ว และเรียนรู้ว่าอยู่ไม่ได้ครับ ตนเองตอนเด็กเนี่ยจนมามากพอแล้วครับ อยากสบาย มีเน็ตแรงๆแอร์เย็นๆ ขอเป็นผู้บริโภคดีกว่า จากประเด็นในนาทีครึ่งนี้นะครับก็กลายเป็นที่แสดงความเห็นกัน 2 ฝ่ายครับ ฝ่ายหนึ่งก็เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงที่มีในสังคมครับ อีกฝ่ายหนึ่งก็มองว่าเป็นการแซะเป็นการด่า บางส่วนก็มองว่าโน้ตอุดมเนี่ยอาจยังตีความคำว่าพอเพียงไม่ดีเพียงพอครับ เวทีเดี่ยวครั้งนี้นะครับยังมีประเด็นที่ถูกหยิบมาพูดถึงนะครับทั้งเรื่อง Generation Gap และกระแสสังคมต่างๆนะครับตามสไตล์ของโน้ตอุดมที่มักเล่นกับกระแสสังคมใหญ่ๆในเดี่ยวทุกๆ ครั้งครับ เดี่ยว Special Super Soft Power นะครับถูกปั่นผ่านหลายสื่อโซเชียลมีเดียเลย เกิดเป็นกระแสกว้างขวางไปถึงคนดังหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยออกมาประกาศจะยกเลิกแพ็กเกจ Netflix ไปเลย บางคนนี่ถึงขนาดว่าจะคืนจานคืนกล่องกันเลยก็มีนะครับ การตลาดแบบโน้ตอุดมนะครับถูกขยายผลต่อทันทีครับ ถึงขนาดว่าบุกไปสำนักงานใหญ่ของ Netflix ประเทศไทยครับ เพื่อโพสต์ภาพจานและกล่องรับสัญญาณผ่านสื่อโซเชียลของตนเอง และถูกแชร์ไปอย่างกว้างขวางครับฝั่งของ Netflix เองเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับขยี้กระแสต่อนะครับด้วยการแชร์ภาพและพิมพ์แคปชั่นว่าเสียใจมากครับ แม้ว่ากระแสดราม่าเนี่ยจะยังแรงฝุ่นตลบอยู่นะครับ แต่ว่ากระแสตอบรับเนี่ยก็ยังดีมากนะครับ เพราะยังเป็นคอนเทนต์อันดับหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมใน Netflix ประเทศไทยตอนนี้แซงหน้าเรื่องอื่นๆที่เป็นที่นิยมในไทยด้วยเช่นกันนะครับ เช่นซีรีส์ Queen of Tears ละครดวงใจเทวพรหมขวัญฤทัยนะครับ หรือว่าซีรีส์สาธุที่มาแรงก่อนหน้านี้ไปแล้วครับ ดราม่าขนาดนี้นะครับมาดูกันว่า Netflix เนี่ยมีผลประกอบการทางธุรกิจไตรมาสล่าสุดเป็นอย่างไรบ้าง Netflix มีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะครับ9ล้าน3แสนราย รายรับอยู่ที่ 9,300 ล้านเหรียญสหรัฐ กำไรสุทธิ 2,300 ล้านเหรียญสหรัฐ ขณะที่จำนวนสมาชิกทั่วโลกนะครับเพิ่มมาอยู่ที่ 269ล้าน6แสนรายครับ สัดส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ในภูมิภาคยุโรป ตะวันออกกลางและแอฟริกานะครับ 91 ล้านราย ตามมาด้วยสหรัฐอเมริกาและแคนาดาครับประมาณ 82.66 ล้านราย ละตินอเมริกาครับราว 47ล้าน7แสน2หมื่นราย เอเชีย 47ล้าน5แสนรายครับ ส่วนประเทศไทยเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ1ล้าน5แสนราย ตัวเลขผลประกอบการของ Netflix ประเทศไทยนะครับปีก่อตั้ง 2564 ครับกำไรอยู่ที่2ล้าน7แสนบาท และปี 2565 นะครับกำไรกระโดดขึ้นไปครับเป็น 34ล้าน1แสนบาท เทียบกับคู่แข่งนะครับคือ Disney เนี่ยรายรับไตรมาสล่าสุดจากธุรกิจสตรีมมิ่งความบันเทิงนะครับอยู่ที่ 5,640 ล้านเหรียญสหรัฐ การปรับตัวในช่วงที่ผ่านมาของ Netflix นะครับมีตั้งแต่การปรับแพ็กเกจให้ราคาถูกลง เพิ่มแพ็กเกจราคาย่อมเยาวครับแบบพ่วงโฆษณานิดหน่อยเพื่อดึงดูดให้คนสมัคร หรือการออกแพ็กเกจเสริมนะครับสำหรับคนที่อยากแชร์รหัสกับเพื่อนกับคนในครอบครัวครับส่วนในไทยเองนะครับ Netflix ก็ดีลผู้ผลิตคอนเทนต์ในไทยหลายรายนะครับร่วมกันผลิตหนังซีรีส์ฉายบน Netflix โดยเฉพาะเรื่องที่ดังๆและเป็นที่พูดถึงมาแล้วนะครับก็คือ Hunger คนหิวเกมกระหาย มนรักนักพากย์และสาธุครับซึ่งเป็นเรื่องล่าสุดที่เข้า Netflix ไทยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ครับแม้คอนเทนต์เดี่ยว Special Super Soft Power นะครับจะเกิดกระแสดราม่าทั้งด้านบวกด้านลบชนิดถึงพริกถึงขิงเนี่ยในทางตรงกันข้ามนะครับกระแสคนดูและแฟนคลับของโน้ตอุดม รวมถึงสมาชิก Netflix เองเนี่ยอาจกล่าวได้ว่าไม่กระเทือนเลยครับและนี่คือ Prachachat BITE SIZE ครับเข้าใจง่ายได้ความรู้ทุกสถานการณ์ข่าวครับติดตามเราได้ทั้งทางเว็บไซต์Prachachat.net และทางโซเชียลมีเดียครับ search คำว่าประชาชาติธุรกิจแล้วเราเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลาเดิม 11 โมงเช้าสวัสดีครับ